สบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะก็มาพบพ่อ สองน้องก้อยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขามาหับชมเมืองซ่องน้องก้อยเลี้ยงแพะได้เลยนะโดยน้องก้อยก็จะพาขุดมันขุดจิหลอกับหมูเนาะโดยกับน้องหน่อยกับ คนชื่อหมี่นั่นแหละเนาะโดย
โอ้พี่
พี่แล้วเนาะอ๋อพี่มาหาเจอหมูก็โดยสบายดี
สบายดีพี่น้องป้องไปเอ้ยมาหากุจิหล่อน้ำกันเด้อ
โดย โดยไปทางไหนแหละบัวละล่องลุมพี่บ่ อ๋อไปน้องนุ้ย
สวัสดีป้องป้องควายเว้ย
โอ้ยเอาคือกันเนาะโดย เนาะเพิ่นก็หากันมาเพิ่นก็สบายดีนั่นนี่แหละเนาะ เป็นหมู่น้องก้อยเองเลย ก็อายุสิบสองสับกันนะโดย น้องน้องหน่อยก็ห้องเอ้ยมี่นะโดย
ไปนี่
โดยโดย
แม่
เนาะโดยเนาะป้าป้าลุง แต่พี่
หนูทาง
อืมต่อ
พุทนี่
โดยอันนี้ก็ตอนน้องก้อยขุดหมู่บ้านนี่แหละเนาะโดย
แม่ เออท่านท่าน
อืมโดย
แม่กับคุดลูก
โดยโดย
ทุกคนได้คุด
ปะปะเฮาสิไปทางใด มี่ ข่อยจิรอวะ
ไปที่รอ
มีเห็นแล้วมีเห็นแล้ว จักสิขุดได้หรือบ่เนาะโดยเบิ่งนางมีขุดไปก่อนโดย อืมเท่านั้นโดย เนาะเพิ่นเป็นหมู่น้องก้อยเองเนาะโดยเพิ่นมาหลิน เพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะโดย บ่ใกล้ปานใดเนาะโดยเนาะป้าลุง เนาะโดยป้าลุงเพื่อพี่อืมโธ่ เนาะเพื่อพี่อ๋อโธ่เนาะโดยเนาะป้าลุง
นี่ในแข่งท้อมนะได้
เดี๋ยวเนาะป้าลุง ได้บ่แน่บ่ได้แล้วไปหาควายใหม่ได้
อืมไปไหม
เนาะโดยเนาะป้าลุง
ได้นะ
อันนี้ก็บ่แม่นเนาะโดยเนาะป้าลุง พูดไอ้พูดเนาะโดย น้องก็เลยสิไปหา ขุดเจียงเนาะโดย เดี๋ยวพูดแล้วเนาะโดยเนาะป้าลุง อืมโธ่
ลงไปแล้วแบบ
โดดก็ลงไปเลยพูดแล้วเนาะพี่หมูน้องก็กะ เพิ่นกัน มาหลินน้ำน้องก้อยคู่มือไปโรงเรียนก็ไปน้ำกันเนาะโดย พอไปแล้วเห็น แล้วก็หลินน้ำกันเลยเนาะโดย ไปทางใดอย่างนี้มี่
น้องเพิ่ม
หาเลาะเบิ่ง อืม ควายแบบนี้ระบ่แม่นเนาะโดยเป็นควายยังวะ แม่นบ่
ไปคิดก็ได้
ควายขี้เดือน ควายกันนี่ มือซื่อเนาะโดย และผู้ก็ย่างไปหลุมแล้วเนาะโดย
ไหนกัน
อืมโทษโดยน้องหน่อยก็ไปน้ำอ้ายโอ้ยโทษโทษ เสียมถือบางกล้องเนาะโดย บ่เป็นหยังผู้ใดผู้หมู่น้องก้อยก็แนมเบิ่งอยู่ อ้าเธอเนาะโดย และผู้ น้องก้อยก็ สิย่างไปตามนี่แหละเนาะโดย โดยโดยโดย เนาะเดี๋ยวเนาะเนาะป้าลุง น้องก็กับ อันนี้แหละเนาะโดยมาจากโรงเรียน เนาะโดย ของคนก็อยู่ของปหาไปแล้วเนาะโดยน้องก้อยก็พูดว่า ว่าเพิ่นเรียนภาษาอิหยังเนาะมื้อนี้ มีในโรงเรียนเจ้าเรียนภาษาอิหยังในห้องเจ้า
วิชาวิชาภาษาลาววิชาอังกฤษแล้วก็วิชาคณิตศาสตร์วิชาโลกอุ่นตัว
อ๋อ โดยน้องก้อยเราเรียนแต่ภาษาลาวอังกฤษนะโดยเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นให้ ออกลิ้นเนาะในห้องปสองโดย น้องก้อยก็บ่ฮู้ว่าไปห้องปสองเพิ่นให้ออกลิ้น มื้อวันศุกร์นี่ก็ไปนะโดยมื้ออื่นนี่แหละเนาะแม่นบ่วันศุกร์
เขาก็ไม่รู้เนาะ
โดย ไปทางนี้ก็ไปได้นี่เด้นี่ทางไป
นี่เนาะ
โดย มีมันนำได้นะคะ
มากันมาเนาะพูดมันกันเนาะ
โดย
แล้วก็
โดย
บุกบุก
เนาะเพิ่นสิตัวตัว
ก็
โดยเนาะป้าลุงเนาะเพิ่นสิเนาะโดย
ได้
อืมโทเนาะป้าลุง เพิ่นสิ เนาะโดยเนาะป้าลุงกระถาไปเบิ่งตอนน้องก้อยแหละน้องมี่ไปขุดมันกันเลยนะโดยไปเบิ่งเลย
มันควายที่รอเนี่ย
พี่แล้วเนาะก็ตัดภาพนั่งพี่นะโดย
เนี่ย
โดย
ควายที่รอสิเป็นอะไรเนาะ
เป็นนั่นนี่บ่มีเนาะโดย หมูน้องก้อยเองเด้อเพิ่นก็ขุดเนาะเสือเพิ่นก็แห้งขาดป้าลุง อือโทษเนาะโดยน้องก้อยก็เบิ่งขออนุญาตตั้งกล้องเนาะโดย อืมโทษเนาะโดยเนาะป้าลุงเพิ่นก็แห้งคือคน ขุด ตาตาลังเถื่อก็หาขุดจิโร่แนวนี้บ่มี
อืม
เอาขุดจิโร่ไปขายเนาะโดยเอาเงินไปโรงเรียน อืมน้องก้อยมาอยู่น้องก้อยก็ เป็นหมู่น้ำเพิ่นเลยเนาะบัดนี้เนาะโดย น้องก้อยก็บ่มีหมู่เนาะแนมอยู่เฮือนก็มีแต่เพิ่นแหละเนาะโดยเฮือนใกล้เคียงเลย อืมเสร็จแล้วพี่ เสร็จแล้วเนาะโดยเนาะป้าลุงเห็นเห็นแล้วบ่มีมาเลย เบิ่งน้องก้อยก็สิไปสำรวจดูก่อนน้องก้อยก็อยากเบิ่งคือกันเนาะโดยว่าเพิ่นขุดเนาะได้บ่ อืมพอน้องก้อยก็เปลี่ยนกันขุดเนาะโดย แต่เพิ่นขุดก่อนก็เสียมก็มีสองเสียมแต่ว่า
หาจีรอมันเนาะเพียงมันจะชุดกูพูดตอนนะฮะ
ขุดเลยป้าลุงเนาะโดย อันนี้ก็บ่มีป้าลุงเพิ่นออกเนาะโดยเนาะ
ไม่ได้
ขอโทษขออภัยมันหลายโดยบ่เห็นตัวจิหล่อเนาะโดยก็
เด้อมาเลยมาเลย
สิ ก็ตัดภาพน้องพี่แหละเห็นยังอะนะ
พอเห็นควายจีรอไงไง
อ๋อโดยโดยเนาะโดย
โดย
เสียงเพิ่นก็อยากคอยนี่ เนาะพี่ละพี่กระถาเบิ่งต้นเพิ่นขุดเนาะโดยทีนี้เพิ่นก็ขุดแล้วเนาะโดย อืมโธ่ น้องก้อยก็ได้จ้ะ อันนี้ก่อนบ้างน้องก้อยก็ย่างหาให้ หาคือกันอยู่เนาะเบิ่งลืมเสียมแล้วลืมเสียมแล้วบัดนี้ ขุดเลยเด้อพี่เด้อเดี๋ยวขอไปหาควายอีกก่อน หาใกล้ๆกันนี่แหละจะกินนี่จะตรงนี้นะเด้อ ไปยิงเพิ่นห้องเบิดคืนอยู่ในนี่ อืม หาบางทางก่อนป้าลุง อ๋อนี่ได้นี่ป้าลุงน้องก้อยก็เห็นนะเบิ่งน้องก้อยกับสิคุดอยู่นี่เลยนะ นี่คุดขาได้ทางไหนเด้อ
ก็พี่พี่น้องเอ้ยได้กิโลอีกแล้ว
หาไปเบิ่งตอนน้องก้อยหาคุดอีกผู้ใดเนาะก็ไปเบิ่งกันเลย มาโดยเนาะป้าลุงผู้ใดพี่มีเพิ่นยังคุดอยู่นะ
เห็นยังน้องก้อย
คุดที่รอแล้วสิครูเพิ่นไปทางไหน หาคุดยากนี่
จะขุดผิดทางวะ
ก็บ่จักคือกัน
อ้าวตอนนั้นก็เห็นเจ้าขุดทางนี้แม่นี่นี่เจ้าขุดทางนี้บ่
โดยโดย
ตอนนั้นหูมันเสีย
อืมเดี๋ยวไปของเพิ่นเยือกสิเครือมันป้าลุงนะโดย นี่นี่เครือมันเครือบางใหญ่มีเพิ่นเยือกให้เบิ่งนะโดย เบิ่ง
หูมันเสีย
ผู้ได้ต้นพอเห็นหูนะพี่ได้พี่เพิ่นขุดมาพากพี่บอกให้เพิ่นหาหูเบิ่งก่อนเนาะโดยเนาะป้าลุงว่า ก็ขออนุญาต เราเตรียมขุดไว้อีกก่อนนะโดย ไว้ในคงสิขุดง่ายอยู่นะโดยเพราะว่ามันเป็นหูให้เห็นหูเลยนะโดย เห็นหูก็บ่ออกนะโดย อืม พี่หูมาทางสีน้องก้อยเห็นเลยได้ต้นเห็นนี่เลย เห็นอยู่บ่
ยังพี่พี่น้องเอ้ยเห็นพุ่มข่อยอยู่บ่
เฮ้ยก็เห็นอยู่ดอกตัวนั้นมันก็จะตั้งเซิงอยู่ดอกเลย
โอ้ย เนาะข่อยจะมาหาทางนี้แหละ
โอ้เห็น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 แล้วไม่เห็นแล้ว โตใหญ่เลย เห็นบ่ โอ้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 ดีมือดีมือ โอ้โหคนดีเจ็บแข้งกับป้าลุง น้องกอยก็จะเอาให้ป้าลุงเบิ่งเลยเนาะป้าลุง นี่ก็คือจีโปงโตใหญ่แห้งเนาะโดย อันนี้ก็คือตัวผู้ แหละเนาะโดยมีเขาก็ยังคุดอยู่โดย
มามีแต่ห้อยเขาขุดเบิดเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย ปะปะหาหาคุดทางในก็ได้มีเนาะโดย
อืม ว่าลงไปพุ่นแหละ
โดย มีเพิ่นกระใจดีมานำเนาะวัดเนี่ยโดย โอ้ยป้าลุงเนาะโดยหาก็ได้สองโต
เอิ้นก็ไปหาเก็บเพื่อนเถียพี่น้องเอ้ย
อายอื่นก็ไปหาเก็บพื้นนะโดย หัวปวกป้าลุงนะโดย
เฮ้ยเอาปวกมาแล้วบ่
ขามากมันจะเอาเพราะว่าเดี๋ยวจังสิไปเอา
เออ
เมื่ออายอื่นยังสิมาเอาอยู่บ่
จักคนไปทางนึงเฮามาทางนึง
โดย เนาะพี่ละพี่ป้าลุงโอ้ยน้ำน้ำระวังน้ำนะมี่
น้ำไหลแท้ๆอีปลาคงคอยบ่พาจะล้มดอกไปหูทางมาอยู่
โดย โอ้นี่ใช้แล้วเนาะขวจิโร่บัดนี้
ขอยจะโตหมดเลย
ไปจิปมก็จะมาจิโร่แล้วเนาะโดย
เออ ระวังบ่เห็นขอยจะโตเด้อ
อืมตัว หาก็ได้สองโตป้าลุง
บ่ใหญ่บ่ อันได้สองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ย
โดย หาก็ได้สองโตนะโดยเนาะป้าลุง พี่น้องก้อยก็คงสิได้ลาได้มีโดยสบายดีป้าลุงแม่โดย
สบายดี
โดย เนาะโดยน้องก้อยกับซีลานะโดยเนาะป้าลุงน้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนนะขอบมกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องก้อยแต่จนจนจบและช่องน้องหน่วยบ้านสวนนะโดย ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา สาธุ บ๊ายบาย แล้วน้องก้อย ก็สิไปต่อต้นคุดมันถูกแล้วนะโดยเดี๋ยว น้องก้อยออกไปน้องก้อยก็สิอัปเดตให้เบิ่งนะโดยบ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน